ฝนมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม มาทั้งลมทั้งฝนเลยครับ ขณะนี้เวลาบ่าย 2ครับผมดูดิ โอ้จามเลยครับผมขออภัยด้วย ฝนแรงมากดูลมดิครับ ดูต้นกล้วย โอ้โหแรงมากครับผม ฝนไม่เท่าไหร่ครับแต่ลมแรงมาก โอ้โห โอ้ฝนสาดครับผมแอบถ่ายตรงหน้าต่างครับผม โอ้ต้นกล้วย แรงจริงๆเลยครับ ถ่ายอยู่ในบ้านนะครับเนี่ย โอ้มีใบตาลร่วงมาด้วยนะ ใบตาลโดนลมฉีก ใบตาลข้างบ้าน ลมจะกระโชกแรงมาเป็นช่วงๆครับผมโอ้มีนกบินด้วยเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน ดูต้นตาลนะครับ ที่ช่วงนี้ขณะนี้บ่ายสองเองครับผม เวลาขณะนี้บ่ายสองครับผม ตกแต่วันเลยครับวันนี้ โอ้ยดูกล้วยน้ำว้าสิ โอ้โห โอเคครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตหลังฝนตกอีกทีหนึ่งครับผม ลมแรงมากครับผมขอปิดหน้าต่างกันนะครับ โอเคนะครับผม สวัสดีครับตอนนี้ก็ฝนได้หยุดแล้วครับผม ก็ตกไม่นานครับผมประมาณ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ ก็มาชมในสวนหน่อยครับผม หลังจากฝนตก มาดูตรงนี้ที่ปิดหญ้าไว้หญ้าแห้งหมดแล้วครับผม เมื่อตอนบ่ายปลูกฝรั่งไว้ครับผม ปลูกยังไม่เสร็จฝนมารีบวิ่งเข้าบ้าน ก็มาอัปเดตให้ดูครับผมนี่ ปลูกฝรั่งกิมจูไว้ครับผม เป็นกิ่งตอนครับ ปลูกก่อนฝนตกครับผม ไม่รู้ฝนจะมาอีกหรือเปล่า ปลูกต้นเดียวกันครับผม เป็นกิ่งตอน ก็ จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม ก็รอติดตามต่อไปครับ ดินตรงนี้ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ดีครับผม ก็ได้ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรทิ้งไว้บ่อยแถวนี้ ดินก็น่าจะสมบูรณ์ดีครับ ฝรั่งพันธุ์กิมจูครับผม ปลูกเพิ่ม โอ้ลมมาครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างนอกหน่อยครับผม น้ำมูกไหลเลยฝนมา เริ่มจะมืดมาอีกแล้วครับผม คืนนี้น่าจะตกมาอีกรอบหนึ่งครับ ดูบรรยากาศรอบๆ ไม่น่ารอดครับคืนนี้ดูแล้ว โอ้น้ำขึ้นเยอะเลยครับผม น้ำเกือบถึงถนนอีกแล้วครับผม คืนนี้ไม่น่ารอดครับผม ฝนน่าจะตกอีกแน่ครับคืนนี้ เมื่อกี้ก็ตกไปประมาณ 20 นาทีได้ครับผมดูน้ำดิ ตอนนี้ก็ 5 โมง กว่านิดๆครับผม เห็นไหมครับนกบิน โอ้ก้อนเมฆลอยมาแล้วครับผม น่าจะฝนน่าจะมาอีกแล้วครับผม เดี๋ยวต้องรีบเข้าบ้านก่อนครับ ก็มาอัปเดตต้นฝรั่งให้ดูครับ ตอนปลูกไม่ได้ถ่ายให้ดูครับฝนมารีบ นี่นะมาอีกแล้วครับผม ลงเม็ดอีกแล้ว โอ้ ก็ประมาณนี้ครับผม ฝากติดตามด้วยครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม